อ่าสวัสดีครับพวกเรา ตื่นกันยัง นี่วิ่งมาจากทองหล่อมาเยาวราชก็สิบกิโลพอดีพอดีจะมาตรวจไอ้เขาตีเส้นถนนหน่อยนะครับเมื่อวานเห็น มีพวกเราบ่นว่าทางม้าลายมันซีด จริงแล้วก็มีแผนจะตีแล้วล่ะเพื่อให้มันเป็น แต่ว่าเมื่อคืนอาจจะฝนตกนิดนึงเขาทาเขาตีตอนห้าทุ่มมั้ง ผมเลยว่าเดี๋ยวมาดูตอนนี้เขาทำเสร็จแล้วก่อน ก็ดีขึ้นนะแต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จเพราะว่าน่าจะฝนตกมาก่อนนะ อันนี้ก็เป็นทางม้าลายนี่เราก็เรียกว่าตีสีแบบ สีแดงเนาะ ก็จะเป็นสีเทอร์มาเทอร์มาโค้ดอ่ะมันจะแบบพิเศษนิดนึงก็บอกเขาตีกว้างไปเลย ทำแบบชิบูย่าไปเลยนะ ก็สวยงามขึ้นนะ ชัดเจนขึ้น แต่ว่าคงตีได้ไม่ครบเมื่อคืนนะตีของเก่าเป็นแบบนี้ที่พวกเราบ่นเมื่อวานมีคนคอมเมนต์ว่า ทางม้าลาย มันไม่ชัดนะอันนี้ของเก่ากับของใหม่สวัสดีครับไปไหนเนี่ยฮะ
จะไปขายของครับ
เอาเลยขายดีนะ โอเค อ่ะดูนะสวัสดีครับสวัสดีไปเลย ของเก่าของใหม่อันไหนดีกว่าเอาลองดู ดีไหมเออโอเค อ่าชอบอันไหนนี่ จริงแล้วนี่มาถ่ายรูปก็ได้นะสวยดี ซ้ายมือของเก่า โอ้ยังกลิ่นสียัง แสดงว่าเขาแทมเมื่อคืนก็ได้เป็นสีน่าจะสีเทอร์โมพลาสสีพิเศษนะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ด้วยนะจะได้จัดจราจรให้ดีขึ้นโอเค จริงแล้วก็อยู่ในแผนล่ะเราก็เร่งขึ้นมานิดนึงช่วงนี้อืมสวยดีครับ ได้ได้แต่ยังไม่เสร็จนะน่าจะมีอยู่ห้าแห่งมั้งเนี่ยผมสั่งเอาเมื่อคืนแต่ว่าเดี๋ยวเมื่อเช้าเมื่อคืนไม่ได้มาดูเดี๋ยวให้มาดูตอนเช้ามืดดีกว่าอันนี้กระบูปูกระเบื้องลายใหม่ สวยดีนะ กำลังทำรองเท้าใหม่อยู่นะครับ แต่เขาน่าจะ นี่ ของเก่า ของใหม่ กว้างขึ้นนะ กว้างขึ้น ดีครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นก็ตียัง เออนี่ก็ปูกระเบื้องกำลังไล่ปูมานะครับ เป็นลายอะไรนะไม่ใช่ลายดอกกุหลาบนะอืม โอเค ดีมาก ทีมงานเรากลับหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่รอเราเลย นี่ศาลเจ้าพ่อเทียนฟ้าเดี๋ยวดูว่าเขาตีไปกี่อัน นี่น่าจะหลักๆก็น่าจะบอกให้ตีไปถึงสำเพ็ง พาหุรัดเลยนะ แต่เส้นเส้นถนนน่าจะตีนั้นเนี่ยเส้นถนนใหม่ก็ชัดดี เวลาทำตัวหาบเร่จะได้ง่ายขึ้น เออลายโบตัน ไม่ใช่ลายกุหลาบนะอืม มาเยาวราชรอบสี่รอบห้า วิ่งไม่ได้ไหนเดี๋ยวพวกเราเวียนหัวนี่ผมก็สิบกิโลพอดีวิ่งจากทองหล่อนะ ก็ตกออกมาตอนตีสามกว่าฝนตกนิดหน่อยฮะแต่ตอนนี้แห้งหมดแล้วน่าจะไปแล้วฝนเช้านี้ก็ น่าจะวิ่งไหลถนนแห้งหมดนะ มาตรวจงานแต่ไม่มีใครอยู่ให้ตรวจ เออน่าจะตีไปได้เส้นเดียวมั้งเนี่ย เมื่อเช้าเมื่อวานมีคนบ่นไงในคอมเมนต์ว่า ทางม้าลายมันซีด บอกให้ตีกว้างๆไปเลย แต่ตรงแยกอาจจะตีกว้างไม่ได้เพราะมันจะไปกิน สี่แยก เดี๋ยวก็มีตรงเฉลิมบุรีจุดหนึ่งอ่ะน่าจะตีละ ตรงนี้ก็ทาเนี่ยเพิ่งเห็นเขามีตีแนวอยู่ อ่าก็ขอบคุณทีมงานนะ ทำได้รวดเร็ว เมื่อคืนก็เมื่อวานสั่งการไปก็มาตีได้เลย อ่าอันนี้น่าจะเสร็จแล้ว วันนี้วิ่งสบายดีฮะอากาศเย็นพอดีเมื่อคืนนอนเร็วไง กะว่าจะมาดูเช้าก็เลยนอนเร็วก็ตื่นมาตีสามตีสองครึ่ง ทำธุระดูอีเมลอะไรแล้วก็ วิ่งออกมาเลยจากทองหล่อฮะสิบกิโล ก็มาชั่วโมงหนึ่ง อ่านี่เสร็จแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง อ๋อเฮ้เย้ ชอบไหมพวกเรา ตะแนนเตรน เตรนที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะเนี่ยโอ้โห เมื่อวานมายังสีซีดๆอยู่เลยแล้วพวกเราก็บ่นว่าสีมันซีดเออไล่ตีทะแยงเหมือนชิบูย่าเนี่ยเออ สวยงามครับ เราจะโดนรถชนไหมเนี่ยไฟเขียวอยู่นะ โอเคครับสวยงามครับ แล้วก็ทาสีได้เลยนี่โอเค เดินดีๆขอบคุณทีมงานเรานะ ไม่อยู่ให้เราขอบคุณด้วยไว้หนีกลับหมดแล้ว ดีฮะสีนี้ก็เป็นสีพิเศษนะ โอ้ได้สะใจดีนะแดง ว้าว มันตีทะแยงเลยก็ดีเหมือนนี้ ขอบคุณทีมงานนะ ที่ทำได้อย่างรวดเร็ว ก็ต้องขอบคุณคุณลิซ่าแล้วมากระตุ้นให้เราทำงานเร็วขึ้นนะอ้าวก็ไม่เป็นไรใครจะว่าผักชีโรยหน้าก็โรยหน้าแหละก็ไปถึงเวลาต้องทำเพราะว่า ลิซ่าก็ช่วยกระตุ้นแล้วเราก็ต้องรับไม้ต่อทำให้ดีขึ้น ห้องน้ำเมื่อวานก็ตรวจห้องน้ำสาธารณะนะ จริงแล้วมาเยาวราชเข้าน้ำสาธารณะที่ไหนอ่ะคำถาม เข้าที่วัดดีที่สุดนะ เพราะเรามีวัดหลายแห่งวัดไตรมิตรวัดเกาะวัดสัมพันธวงศ์วัดปทุมคงคาแต่เขาอาจจะเสียตังค์นิดหน่อย ห้าบาทอะไรเงี้ยก็ถือช่วยวัดก็ไปแล้วบางทีร้านค้าก็มีนะ เอ่อที่แล้วก็มีรถส้วมสาธารณะสองจุดนะ แล้วก็มีในใต้รถไฟฟ้าสถานีรถวัดมังกรก็มีห้องน้ำสาธารณะ ตามห้างก็จะมีห้างอยู่ตรงวัดมังกรอันหนึ่งนะ โอเค อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้ว มีใครมาถ่ายหนังอะไรข้างหน้าไม่รู้นี่ อันนี้ก็เสร็จอ่ะสวยงามครับ โอเคนะ ใครว่าไงก็ว่าไม่เป็นไรนะก็ทำให้มันดีขึ้น ก็ขอบคุณลิซ่านะครับที่ช่วยมากระตุ้น นี่อันนี้ก็สวยงามไหมชอบไหม พวกเราขอบคุณทีมงานนะ โอ้โหกว้างขึ้นด้วยเห็นไหม แต่ก่อนบอกว่าแต่ก่อนมันแค่นี้เราบอกให้กว้างขึ้นเยอะเลย แล้วเห็นชัดแต่ว่าต้องคอยล้างก่อนนะว่ามันจะดำเร็วเหมือนกัน สวยงาม เฮ้ย ใครมาถ่ายอะไรเนี้ยลิซ่ามาอย่างเนี้ย อันนี้ก็อันที่สาม อันที่สี่ยังไม่อันอันแรกยังไม่เสร็จนะ เฮ้ยมีคนมาถ่ายหนังเว้ย โอ้ โอ้มีทีมงานถ่ายหนังเว้ย ลิซ่ามาเนี่ย ใช้ลิซ่ามาเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยใช่ลิซ่าป่ะ คล้ายๆนะ โอ้เข้ามากันแต่เช้านะเนี่ย เราแอบถ่ายอยู่เนี่ยจะโดนด่าไหมเนี่ย เข้าฉากเลยหลบฉากดิเราทำก็เสีย ไป เดี๋ยวรถติดเข้าไปหนังก็เสียพอดีแล้วก็ตีเส้นใหม่นะเนี่ยเออเดี๋ยวเราจะได้วางนั่นง่ายๆเราตีเส้นใหม่จะได้วางไอ้ตัวแผงเหล็กง่ายๆนะ โอเคเรียบร้อยครับพวกเรา ขอบคุณทีมงานนะทำได้เร็วมากเลย เรายังเสียวๆเอ๊ะมันจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ แล้วเมื่อคืนก็ฝนตกน่าจะตอนสายแล้วก็คงเหลือครึ่ง ครึ่งทาง แล้วเดี๋ยวก็ต้องตรวจจับฮะตำรวจก็ลงแล้วตอนนี้ก็ดีทุกหน่วยงานก็มาช่วยกันนะ ที่หลักที่สุดคือสำล้อนี่แหละสำล้อที่มาชอบมาจอดขวาง แล้วก็เรื่องขยะซึ่งยังมีอยู่นะตรง ตลาดเก่า อันนี้นะอันนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ยังเห็นคนไร้บ้านนอนอยู่ พอสมควรเนาะมีหนูวิ่งด้วยก็ต้องยอมรับอ่ะมันก็ยังมีหนูมีอะไรอยู่ เพราะมันก็มีเศษอาหาร เนี่ยหนูก็ยังวิ่งตัดหน้าเราไปเนี่ยแต่ก็เอาค่อยๆแก้ไปนะอันนี้ก็ ทางม้าลายนั้นตีถึงถนนแปลงนาม อ่า โอ้เขาก็ตีเร็วดีเนาะ โอเค ตีไปกี่อันแล้วเนี่ยน่าจะตีห้าอันนะมั้ง โอเคข้างหน้าบอกให้ตีไปถึงพาหุรัตน์สำเพ็งเลยสวัสดีเป็นไงสำล้อ
Lap eleven, fifteen forty-one.
เรียบร้อยดีไหม โอเคครับ รับคนไปตลาดเลยเนี่ย โอเคนะ ประมาณนี้ ข้างหน้าก็ได้มีเอาข้างหน้านะแต่ยังไม่ได้ตีอีกอันหนึ่งโอเคไหมเดี๋ยวคืนนี้ไล่ตีให้หมด โอเค ไม่ต้องกลัวนะเรื่องเจอหนูธรรมดาวิ่งมาจากทองหล่อนี่ก็เจอหลายจุดเหมือนกันแหละเออธรรมดา ก็มีขยะมันก็มีหนูบ้าง ก็ค่อยๆไล่ไปเนาะอืม สวยงามครับโอเค เดี๋ยวเราตีขอบฟุตบาทเดี๋ยวไปดูลิซ่าหน่อยดีกว่า เขามาเต้นอะไรไม่ให้เป็น ข่าวแล้วก็ต้องไปนั่นน่ะริม คลองมันมีไอ้ลิตเติ้ลอินเดียอยู่ โอ้คนนี้วิ่งดีฮะสบายอากาศเย็นเพราะว่า ฝนตก เป็นไงเซเว่น เรียบร้อยดีเปล่า ออกเวรกี่โมง นี่รออะไรเนี่ย หนาวเหรอข้างในนั่งไหมหนาวเออเนี่ยใส่เสื้อหนาวเลยบอกเปิดแอร์ได้น้อยเลยโลกร้อนแล้วเออ โอเคนะ นี่ก็ถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายมิวสิกวิดีโอ
ใช่ครับ
ใครนะรู้จักไหม รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ โอ้เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกข้างเนี่ยมาเดี๋ยว เกะกะครับ สนุกดีฮะมาเช้าๆอ่ะ นี่ก็เห็นงานหลายอย่างก็มีการลงต้นไม้อยู่ตรงพระรามหนึ่ง ก็เกาะกลางนะต้นไม้มันเน่าตายก็ ให้เขาดำเนินการก็สวยดีเริ่มลงละแล้วก็มีตรงสยามสแควร์ ต้นไม้มันไม่ดีให้กำลังแก้ไขอยู่ ไป เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวไปดูลิซ่าดิ เห็นชัดดีนะทางม้าลายเห็นแต่ไกลเลย ยังได้กลิ่นสีเลยเนี่ย มายุ่งเขาหน่อย ถ่ายอะไรกันเนี่ย นี่ไลฟ์สดอยู่นะไม่เป็นไรใช่ไหม ความลับป่ะเนี่ย สวัสดีนะ คนไหนลิซ่าเนี่ย ไหนลิซ่า say hello หน่อยดี ได้ป่ะผมไลฟ์สดอยู่นะ ไลฟ์สดอยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีจ้าสนุกไหมลิซ่า
พี่ช่วยแม่ขายไก่ทอด
อ๋อคนนี้เหรอ
หนูได้ไหม
เจอที่ไหนอ่ะเจอ
ที่วัดดอกไม้ค่ะ
อ้าวยอดไม้เหรออ๋อน่ารักจังเลยจ้า
ที่วัดดอกไม้ที่ไป
ใช่ใช่ตลาดนัด
เสียง
อ๋อตลาดนัดใหญ่ๆตรงวัดนะนะอ๋อโหเจอกันสามปีนะสองปีกว่าแล้วขอบคุณนะจ๊ะอ๋อคนนี้บอกหน้าเหมือนนะนะ สวัสดีจ้าโอ้สวยน่ารักเลยจ้าอ้าวเสร็จยังเนี่ย เต้นอีกรอบดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
<laughs> ได้จ้ามา
ขออนุญาตนะคะ
ลิซ่าก็เต้นตรงนี้เลยไหมเนี่ย คนนั้นพี่สาวเหรอ
แม่ค่ะ
เอานี่แม่โอ้โหแม่ยังสาวอยู่เลยนะเนี่ย ร้านอยู่ตรงไหนนะวัดดอกไม้ใช่ไหม
อ่ะตามเข้ามา
โอเคโอ้วันนี้ได้เจอทีมงานน่ารักเลย
ขออนุญาตนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อยู่โรงเรียนอะไรตอนนี้เรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ตพค่ะตะพานหินค่ะ
อ๋ออ๋อดีจ้า ตะพานหินเหรอพิจิตรเหรอ
ค่ะ
อ๋อเอาแม่อยู่พิจิตรด้วยเหรอ
ครูเข้ามาด้วยเฟรมหนึ่งครูเข้ามา
คนไหนครู
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ครูนักเต้นเหรอ
ค่ะ
เออหลังเป็นเรียนเต้นบ้างเนี่ย
ภาพนิ่งก่อนนะครับภาพนิ่งก่อนนะพร้อมเลยครับผมมามา
ผมไลฟ์อยู่ไลฟ์สดอยู่นะไม่ว่าอะไรนะ
จ้าหนึ่งเอากล้องนี้ครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งทีครับหนึ่งสองสามเอาวิดีโอทีหนึ่งนะ
อ่าสวัสดีจ้า
สักครู่นะครับพร้อมเลยครับหนึ่งสองสาม
เย
เย้
จ้า
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เสร็จยังถ่ายเสร็จยัง โอเคน่ารักดีจ้าแล้วไปออกอะไรเนี่ย
นะคะ
ออกรายการอะไร
ยังไม่ยังไม่ยังไม่บอก
เอาไม่บอกบอกไม่ได้เหรอความลับเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ไหนดูแม่ดิแม่นั่นพ่อเหรอ สวัสดีจ้าขายขายอยู่ที่ไหนนะ วัดดอกไม้เหรอ ไก่ทอดเหรอนี่พ่อเหรออ๋อดีจ้ะ
ตอนที่ท่านหาเสียงอยู่เนาะ
เออเคยไปอ่ะที่วัดนั้นเออใช่ดีจ้ะขอบคุณมากแล้วทำไมลูกอยู่สะพานหินน่ะ เรียนที่นู่นเหรออ๋อ จ้ะแล้วสองคนนั้นคือใครแดนเซอร์เหมือนกัน แอบถ่ายได้เนี่ยไม่ได้ ได้เหรอแอบถ่ายได้ใช่ป่ะ เขาไม่ว่าอะไรใช่ไหม
เป็นเด็กรุ่นไม่ว่าค่ะ
แล้วไปหัดเต้นที่ไหนจ๊ะ
ครูสอนเมื่อวันนี้สี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ เอาสอนสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ครั้งแรก
ไลฟ์สดอยู่ไม่เป็นไรใช่ไหม วิ่งไปทำงาน โอ้โหวันนี้ได้เจอทีมงานวัยรุ่น มาดีจ้ะ
เพราะว่าน้องหน้าเหมือนลิซ่าน้องสู้มากนั่งรถไฟค่ะ
อ๋อ
นั่งรถไฟตีห้าครึ่งจากพิจิตร
เออ
มากรุงเทพ
จริงเหรอมาเมื่อเช้านี่เหรอจริงเหรอโอ้
สี่ชั่วโมงแล้วก็มา
เต้นแล้วสอนเต้นสี่ชั่วโมงเก่งมากลูก แล้วจะปล่อยเมื่อไหร่ออกข่าวด้วยนะเออ จ้าจะได้รู้ว่างานอะไรโอเคไปละโชคดีทุกคนนะไปก่อนนะ ขอบคุณมากโอ้แต่เช้าเลยมาเจอลิต้าสวัสดีจ้าเก่งนะเรียกช่วยพ่อแม่สวัสดีครับแม่พ่อ วัดดอกไม้นะไก่ทอดเอาไปอุดหนุนกันหน่อยโอเคขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแล้วกลับเมื่อไหร่สะพานหิน เดินทางปลอดภัยนะสวัสดีครับขอบคุณนะจ๊ะ เออนี่มาเซอร์ไพรส์ไป เซอร์ไพรส์เจอน้องลิซ่า ดีครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะ ดีใจที่ทำเสร็จแล้วยังลุ้นๆว่ามันจะเมื่อวานเขาบอกจะทาเมื่อวานแล้วก็ฝนตกเรามาก็ไม่ที่เช้าเมื่อวานมาเมื่อเช้าจะมาตรวจด้วย ปรากฏว่า ไม่เสร็จ แต่ตอนนี้ก็เสร็จละโอเคเหลืออีกหน่อยนึงเหลือครึ่งเส้นแล้วก็ให้ตีไปทั่วเลยละทั่วกรุงเทพนี่แล้วก็ตีมาเยอะมากนะผมว่าเป็นร้อยๆแห่งนะทั่วกรุงเทพ นี่ก็มาถนนผดุงด้าว ปาน้องโกเปิดยังเนี่ยเมื่อวาน โอ้ซอยนี้มืดเว้ย อ่าปาท่องโก๋ยังไม่มาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปวิ่งต่อนั่นเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อน โอเคครับขอบคุณทีมงานนะ มาเจอไม่ทันนะ เมื่อคืนไม่ไหวง่วงตีเขาเริ่มตีสี่ทุ่มเราดีเราเหนื่อยแล้วเราก็หลับก่อนว่าเดี๋ยวจะมาตอนเช้าแต่ว่า วิ่งมาก็เลยเขากลับไปแล้ว เรานึกว่าเขายังตีไม่เสร็จกัน เดี๋ยวเราเดินไปถนนเจริญกรุงนะฮะ โอเคเดี๋ยวก็วิ่งไปนั่นเลย วิ่งไปเสาชิงช้าอาบน้ำทำงานแล้วเช้านี้จะมีทูตเวียดนามมาพบนิดนึงแล้วก็ กลางวันก็ไปโรงพยาบาลรามา แล้วก็มีประชุมมีอะไรตามเรื่องฮะไล่ตามงาน โอเคงั้นไปกันนะพวกเรา ขออนุญาตวิ่งต่อกันนะครับแล้วก็ ดีฮะดีขึ้นทุกอย่างนะห้องน้ำสาธารณะก็มีมาวาง เรียบร้อย ก็มีคนมาลงพื้นที่เยอะช่วงนี้ ก็ดีให้ช่วยกันดูแลช่วยกันบูรณาการแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเยาวราชนะทั่วกรุงเทพต้องดีทั้งหมด โอเค ไปไปไปก่อนครับเรานะ สวัสดีนะครับ